สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือ Art Talkative The Games นะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเกม Command and Conquer ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเล่า Red Alert ไปเนาะทั้งภาคหลักภาคเสริมนะครับ ถ้าเกิดภาคต่อมาเนี่ยมันก็ควรจะเป็น Tiberian Sun ใช่ไหม แต่พอมาเช็คดูข้อมูลอีกทีเนี่ย ก็ลืมไปเลยว่าระหว่างคั่นกลางเนี่ยมันมี Command อยู่ภาคหนึ่งที่โดนลืมสุดๆนะครับ เรียกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะลืมเลยว่าเคยมี Command ภาคนี้หลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์ด้วย นั่นคือ Command and Conquer Sole Survivor เกม Spin-off จากซีรีส์ Command and Conquer ที่วางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมนี้เนี่ยมีความพิเศษก็ตรงที่เป็นหนึ่งในเกมแนว Battle Royale ยุคแรกๆที่ผู้เล่นเนี่ย ควบคุมยูนิตหนึ่งตัวนะครับไม่ได้สร้างฐานแล้ว และต่อสู้กันในสนามรบขนาดใหญ่ ที่รองรับผู้เล่นได้มากถึง ห้าสิบ คน ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่ล้ำมากๆในยุคนั้นนะครับ แต่น่าเสียดายที่เกมนี้เนี่ยกลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แถมกลายเป็นเกมที่โดนลืมด้วย นั้นในวันนี้เนี่ยจะมาย้อนรอยประวัติศาสตร์กันกับเกมที่เรียกว่าเกมที่มาก่อนกาลมาเร็วเกินไปนะครับ Command and Conquer Sole Survivor อย่างที่บอกไปข้างต้น Sole Survivor เนี่ยเป็น spin-off นะครับ จากซีรีส์ Command and Conquer ภาคแรกเลย พัฒนาโดย Westwood Studio วางจำหน่ายเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้เล่นเนี่ย ควบคุมยูนิตเพียงหนึ่งตัว โดยสามารถเลือกได้ จากยูนิตภาคพื้นดินทั้งหมดใน Command and Conquer ภาคแรก รวมถึงไดโนเสาร์ด้วย ในภาคแรกมันมี Dinosaur Pack ด้วยนะครับ จะมีการเก็บกล่องไอเทม เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับยูนิต ทั้งพลังโจมตี เกราะป้องกัน ความเร็ว ระยะโจมตี และความเร็วในการโหลดกระสุน โดยมีโหมดการเล่นหลากหลายนะครับ ทั้ง Deathmatch ในช่วงการเริ่มเกมเนี่ยผู้เล่น จะได้รับความสามารถในการซ่อนตัวชั่วคราวเมื่อเริ่มเกมนะครับ เพื่อหลบหลีกผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่า ไอ้กล่องไอเทมที่ว่าเนี่ยก็จะมีพลังชีวิต อัตราการยิง เกราะป้องกัน และระยะการโจมตีนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ยังมีผลลัพธ์พิเศษด้วยเช่น เปิดเผยตำแหน่งผู้เล่นทั้งหมด รีเซ็ตหมอกสงคราม ไอ้หมอกดำๆมาแหละที่เวลาผู้เล่นต้องไปสำรวจเนาะ ความสามารถซ่อนตัว แถมโจมตีด้วยปืนใหญ่ออนได้ แล้วก็เคลื่อนย้ายตำแหน่ง และเราจะเห็นว่าทั้งกราฟิกแล้วก็ setting หรือแม้แต่ตัวยูนิตเนี่ย เขา asset มันจาก Command and Conquer ภาคแรกเลยนะครับ Tiberian Dawn นะครับ เรียกว่าแค่เอา engine ภาคเก่าเนี่ยปรับให้มาเป็นเหมือนแนวแบบ Battle Royale อะไรแบบนั้นนะครับ โดยที่เกมเนี่ยไม่มี story แต่อย่างใดด้วย เรียกว่าเป็น spin-off แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่เพราะแบบนี้แหละทำให้ Command and Conquer Sole Survivor เนี่ย ได้คะแนนวิจารณ์ค่อนข้างต่ำนะครับ ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเกม Rankings โดยนักวิจารณ์ให้ความเห็นว่ามันมีระบบการเล่นตื้นเขิน แล้วก็เล่นสนุกได้ในระยะสั้นๆเท่านั้น และการควบคุมยูนิตเนี่ยก็มีแค่การเคลื่อนที่และโจมตี ไม่ขาดความท้าทาย และระบบการเก็บไอเทมที่เพิ่มพลังเนี่ยสร้างความน่ารำคาญ เนื่องจากมีโอกาสโดนโจมตีจากปืนใหญ่ออนด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าตัวเกมก็มีคนชมอยู่บ้างนะครับ เช่น ใช่เกมมันไม่มีบริการรายเดือน ซึ่งยุคนู้นนี่ก็ยังใหม่อยู่ดีนะครับ ระบบเซิร์ฟเวอร์ใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีการสนับสนุนที่ดี และระบบ Capture the Flag ก็สนุกอยู่ เมื่อเล่นกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับ ส่วนด้านยอดขายเนี่ยก็เรียกว่าก็หนักเหมือนกันนะครับ เกมประสบปัญหาด้านยอดขายที่ต่ำและมีฐานผู้เล่นจำกัด จนต้องปิดบริการในที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังเป็นเกม Command Conquer ภาคเดียวเท่านั้น ที่ไม่ถูกรวมในชุดเกมด้วยนะครับ Command Conquer เนี่ยมีการรวมชุด Collection สองครั้งด้วยกัน ก็คือ The First Decade ที่รวมมาแต่ภาคแรกไปจนถึง General Zero Hour และล่าสุดที่เราซื้อได้ใน อี เอ เนาะนั่นคือ Pack The Ultimate Collection ที่รวมมาแต่ภาคแรกยันภาคที่ห่วยอย่าง Tiberian Twilight เนาะแต่ Sole Survivor เนี่ยไม่อยู่สักแพ็คเลยนะครับก็ด้วยความที่มันเป็นเกมแนวแบบ Multiplayer ล้วนๆนะเนาะมันไม่ได้มีโหมด Single Player นะครับ แต่ถึงแม้เกมจะไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยแต่ Sole Survivor ก็ถือเป็นเกมที่มีแนวคิดล้ำสมัยนะครับ โดยการยุติบริการเนี่ยตัวเกมนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่มีประวัติการยุติบริการ สอง ครั้งด้วยกันนะครับโดยการปิดครั้งแรกเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เป็นทางการถูกปิดในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสอง คือปีใหม่ปุ๊บปิดปั๊บเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นได้เฉพาะโหมดฝึกเท่านั้น แล้วก็โหมดซ้อมออฟไลน์ และต่อมาตัวเกมนี้เนี่ยก็ถูกนำมาเปิดอีกครั้งนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ไม่นานมานี้เองนะ โดยมีทีมพัฒนาประกอบด้วย Omniblade ซี ซี Hyper แล้วก็ Thompson ยี่สิบหก โดยสามารถนำเกมเนี่ยกลับมาให้บริการออนไลน์ได้อีกครั้ง พวกเขาได้ทำการทดสอบแบบจำกัด กับผู้เล่นที่คัดเลือกมานะครับ รวมถึงผู้เล่นระดับสูงสุดจากยุคแรกของเกมด้วย เนื่องจากทีมพัฒนาเนี่ยได้ค้นพบโค้ดจากเวอร์ชันเบต้าที่สูญหายไปนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมาได้นะครับ แต่สุดท้ายก็หายไปอยู่ดีนะครับ โดยความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกม MOBA ยุคแรกๆก่อนที่จะมีคำว่า MOBA ถูกบัญญัติขึ้นในปัจจุบันนะครับ และถึงแม้ผลลัพธ์อาจจะดูแบบไม่ work เท่าไหร่ แต่ระบบการเล่นแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าล้ำสมัยยุคนั้นนะครับ ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยควบคุมยูนิตตัวเดียว และเก็บไอเทมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง โดยมีระบบการอัปเกรดยูนิตผ่านการเก็บไอเทมระหว่างเกม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ปรากฏตัวในเกม MOBA ยุคหลัง แต่ในความที่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไงข้อจำกัดมันมาเยอะมากๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตยังเป็นสิ่งหายากและก็มีราคาแพงทำให้เกมเนี่ยมาก่อนกาลเกินไปนะครับ น่าจะไม่ถึงแม้เกมจะไม่ประสบความสำเร็จเชิงพาณิชย์เนี่ย แต่ Sole Survivor ก็ได้วางรากฐานแนวคิดหลายอย่าง ที่ปรากฏในเกมยุคต่อมา และกลายเป็นตำนานในชุมชนแฟนเกม Command Conquer ที่หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปเลยว่ามีเกมนี้อยู่ด้วยนะครับเรียกได้ว่า Command and Conquer Sole Survivor เนี่ยอาจจะเป็นเพียงจุดด่างในประวัติศาสตร์ซีรีส์ Command and Conquer แต่ก็ไม่ด่างเท่า Twilight อะ <laughs> แต่มันก็เป็นบทเรียนสำคัญที่จะเห็นว่าไอเดียที่ดีอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอนะครับในยุคที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยยังเป็นของหายาก การออกเกมออนไลน์ล้วนๆเนี่ยอย่าง Sole Survivor เนี่ยถือว่าเป็นการเสี่ยงครั้งใหญ่ของ Westwood Studio และแม้ว่าจะเป็นเกมที่ล้มเหลวในเชิงพาณิชย์ แต่แนวคิดหลายอย่างในเกมนี้เนี่ยกลับมาโลดแล่นในวงการเกมปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมยูนิตเดียว การเก็บไอเทมเพิ่มพลัง หรือ Battle Royale เรียกว่า Sole Survivor เนี่ยเป็นเกมที่มาเร็วเกินไป ยี่สิบ ปี ก่อนที่โลกเนี่ยจะพร้อมกับเกมแนวนี้นะครับ และนี่คือเหตุผลที่ให้มันเนี่ยกลายเป็นตำนานที่ควรจดจำเอาไว้ในประวัติศาสตร์ Command and Conquer ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆส่วนตัวสมัยที่อ่ะตอนเด็กหลายคนก็น่าจะเคยโหลดเกมแบบมาเล่นเนาะ Sole Survivor ก็ไม่หนึ่งในนั้นนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยเริ่มตามเกม Command and Conquer มา ผมก็กะว่าเออจะเล่นทุกภาคให้ได้นะครับ นั่นรวมถึง Sole Survivor ด้วย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีการให้โหลดอยู่ไง ซึ่งเกมเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วเนาะ รู้สึกตอนนั้นมันผมน่าอยู่มัธยมต้นมั้ง ซึ่งตามข้อมูลที่ผมบอกมาเนี่ยคือเกมมันมีการซ้อมออฟไลน์ด้วย ผมก็เล่นโหมดนั่นแหละ คือการซ้อมไง คือก็ไม่ได้สู้เลยใครอ่ะจำได้เลยว่าเล่นแป๊บเดียวก็ออก แต่ที่แน่คือเราเล่นเป็นไดโนเสาร์ก็เพลินอยู่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ท่านผู้ชมเคยรู้จักเกมภาคนี้มาก่อนไหม ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์กันเยอะนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ย ตอนนี้ผมยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ผ่านกด Super Thanks ได้แล้ว ก็สามารถกด Super Thanks ได้ในช่องทางด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ